เฮ้ย ก่อนเข้าคลิปอะ ไม่มีอะไรหรอก แต่กดไลค์ด้วย แซง อ้าวแล้วครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้กับผมเองแบ็คแคนเลส แล้ววันนี้เราจะมาเล่น Violence District นะครับผมเป็นเกมแนวจุกหนีผีเนาะ อาจจะมีบางตาที่แบบว่ามีน้องผมมาเล่นด้วยนะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า Validable Village เหรอ ตรงนี้น่าจะเสียงน้อยกว่า เธอเข้ามาจากทางตรงนู้น ผมจะรีบวิ่งลงมา การเปิดไฟดำมันแย่จริงๆเลย หรือว่าเขากำลังไล่คนหัวขาวอยู่วะ น่าจะใช่นะ เออ เราอย่าไปสนใจเถอะ อันนี้ผมเปิดเป็นโหมดรับสัมผัสด้วยนะ มันก็เลยจะแบบเห็นผมลากด้วย มันจะได้เห็นว่าผมมือไวขนาดไหนอะ ผมตกใจอยู่ที่เสียง เป็นฮิวก่อนฮิวก่อน ก็มาดีครับ ว่าแล้วเจสัน โอ้พังไม้เลย หนีแล้วเด้อใครจะอยู่ มองหลังด้วย What the hell ผมไม่น่าค้าง เอามือค้างไว้เลยอะตรงนี้จะกดแต่แต่เอาพอ เมื่อกี้เกือบไปแล้ว เขาล่องหนมา เปิดเราผมไม่เป็นเหรอ มันหักนิ้วแล้ว โอ้จู้โอ้ยโอ้จ้า ไอ้โดนได้ไง แรกเหรอ ปิงเหรอ อี perfect running yes landing landing ยิง เขาตามมาแล้ว ทางไหนทางไหน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ข้ามเออเกือบรีเฟกช้าไปหน่อยนะเพื่อน ต้องข้าม ไม่ข้ามมา แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ เรียบร้อยเวลา โดนหนึ่ง อี เอ ไม่พังไม่พังไม้ก็โดนนะเจ๊ โอ้ข้าสิข้า
มึงเล่นอยู่เหรอ
ใช่ใช่จะเล่นอยู่ ขึ้นมาดิ
ถึงนานแล้วตัวอะไร
ตัวเจสันเจสันเจเจสันวะฮีวะฮี
ตึงไหม
นี่นี่หน่อยไม่ตึงมาก ปั่นรีบปั่นไฟ
โอ้ทำไมมันกระตุกขนาดนี้วะกูต้องรีเกมวะเนี่ย
เออจะมาเดอะ ไม่ได้เราแล้วเหรอ
อืม
เนี่ยเจสันเขาไม่ไล่เรา ผมเสียใจนะ
ไอ้เหี้ย
ตั้งใจถอดรหัส มันไล่หลังผม แหมพอทีนี้เข้ามาหาเลยนะ
เมื่อกี้นี้มันเฟดเหรอ
แสงแดงๆมันไล่เข้ามา
เมื่อกี้มันเฟดผ่านกูโหตกใจ
ว้าว วู้ จูวู้จูวู้วู้ วู้จ้ามีซื้อดูสักช้าเขาไม่ใช่เออเออ เออในจังหวะนี้นะครับโอ้ผมผมเบรกไม่อยู่แล้วผมเบรกไม่อยู่แล้วผมมัน
ตกใจหมดเมื่อกี้มันเฟดผ่าน
เมื่อกี้ผมจูเกอร์นะครับผมมันจูเกอร์ ไม่ใช่โจ๊กเกอร์นะจูเกอร์ นี่ นี่สับชุดเคี้ยวเคี้ยวปูปิ้วอ้าวจู เจสันตีไม่โดนนะครับสายตาสั้นนิดหน่อยเหมือนจังหวะนี้เขาต้องไปยืดแขน
จุกให้ได้จุกให้ได้อีกเครื่องนึงก็เสร็จแล้ว
เครื่องหนึ่งบ้าอะไรเลยสี่เครื่องจังหวะนี้ไล่แดงๆไล่หลังผมนะครับ
หมายถึงเครื่องที่กูจะปั่นเนี่ยเสร็จแล้ว
อ้าวเรียบร้อยอ้าวไม่โดนนี่เอะเอะเอะอย่าอย่าอย่า
อีกสิบวิ
แสงแดงๆไล่หลังมา ข้าช้าจะขาด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาพี่เดี๋ยว กูจะฮิวให้
อะไรครับพี่อะไรเนี่ยอู้
มึงวิ่งไปไหนกูจะฮิวให้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยข้ามเลยนะครับอ้าวไม่จังหวะนี้ ให้เอาพับไม้ไปทำไมก็ไม่รู้ครับเออ
โอ้ยเชี่ยไอ้กิน
เก็บมักนิดหน่อย
มันเอากล่องปั่นไฟมาโคตรเร็วอ่ะ
พี่จ๋า อ๋อไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเอาเครื่อง
วิ่งดิวิ่ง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 ไปที่ตัวเออ
กล่องปั่นไฟปั่นโคตรเร็วอ่ะกล่องปั่นไฟ
โอ้ เออเผลอเผลอดิ้น
เดี๋ยวกูให้พี่เขาปั่นมา
โอ้เขาไม่ได้แค้นขนาดนั้นว่าเขาไม่ได้แค้นจนแบบแคมป์อ่ะ เฮ้ย Perfect Landing ไม่ค่อยใช้เลยไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำ
ไม่เฟดเขาไม่เฟด
ใช่ใช่เขาเขาไม่ฟิต มันแอบมองกู
อุ้ยเฟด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 แล้วเฟดแล้วเฟดแล้ว
จริงเหรอ
เฟดแล้วเฟดแล้ว เฟดเลย
เขาหายตัวแล้วเขาก็จะมาหาฉันเพราะว่าเขาแค้น สอนเลย
มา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 เข้ามาเข้ามา
อย่าบัง
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
เขาจะแค้นฉันและเขาจะมาฆ่าฉันคนแรก
เขาน่าจะตามรอยเลือดว่ะเดี๋ยวกูวนกลับไปปั่นให้ไม่รู้เขาทืบเครื่องเลย
โอเคเขาตามฉัน
ตามใช่ปะ
ตามฉันตามฉันคนเดียว เพราะเขาแค้น แค้นมันดั่งเพลิง
เฮ้ยเขาไม่ทืบเครื่องด้วย
เอาไม่ตี โอ้ เชิงหนาจัด เชิงหนาจัดจังหวะนี้ เชิงหนาจัด เชิงหนาจัด อ้าไม่ได้ ไม่ทันหรอกวน ตีตีไหมอ่ะไม่ตีก็ข้ามนะจ๊ะ
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เปิดเลย เปิดเลย you go first อ่ะ คุณไปก่อน
เขายังไล่กูอยู่ปะ
บ้านไหนวะ
ยังไล่กูอยู่
เออ เหมือนจะไม่แล้ว
อืมคุมประตูแน่เลย
ฮูล่ามาอยู่ใกล้ฉัน ฮูล่าอยู่ใกล้ฉัน
เขาเฟดมาหรือเปล่า
ไม่หรอก อ้อมเหรอจ๊ะ
ระแวงเขาเฟดมาเนี่ยแหละ
เออ ฮะ
ตัวมัน
โอ้ โอ้ เปิดตู้เปิด ผมนั้นฉันไปแล้ว ไอไปก่อนเด้อ โอ้ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
บัตรเรทแคปครับ
บัตรบาสขับไม่ใช่เหรอ บาสมันคือบาสแบบเดียวกันกับบาสรูมอ่ะ
เออเดินไม่ได้
ทำไมกูเดินได้
ฮะ
ดูเวลาเอ้าบักเรียบร้อย
ก็มี
อ๋อเขาตีมึงไม่ได้ด้วยนะ
อะ
อ้าว
เออเออ
ตีได้แล้ว
เออ
บักบักบักไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอตอน
เออ เฮ้ยเดินได้แล้วเย่
เออ นั่นมึงทำเครื่องกูแตกไอ้ติน
เอ้ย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  Help me help me please help me please
เอ้ากูกำลังออกไปช่วยเออ
ขอบคุณครับ ไม่เข้ามาทางนี้
ขอบคุณครับ เอ้ยลงมาก่อนลูกพี่กูหิวไม่ได้โอ้
ใช่ก็ครบอยู่น็อกฮัลโหลฮัลโหลลืมบอกว่าไอเนี่ยที่มันคนเล่นเนี่ย มันไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคือตัว hidden นะ ไม่ใช่ตัวเจฟ ซึ่งมันคิดผิดมาตลอดเว้ยแม่งโง่ชิบหาย
กูนอนล้มอีกแล้ว
อ้าวโดนอะไรอ่ะ
อุ้ยเครื่องแตก
เอ้ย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  อ้า พูดอะไรดิเปอร์ อันนี้ด้านนอกขับเหรอ
มันเฝ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ผมปิง เนี่ยเพลงไล่ขึ้นอ่ะ
ตรงนี้พยายามจูให้ได้แล้วกันตรงเนื้อวัวเนี่ยจูง่าย
แล้วก็โดนตี
เจ็ดสองดิอย่าให้มันอย่าอย่าให้ตีโดน เจ็ดสองเจ็ดสอง อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โดนแทง บ๊ายบาย
เออ เสียงอะไรเสียง
ดิ้น ดิ้นดิ้นมาดิ้นดิ้นดิ้นโดนไอ้
ฮิวให้พี่หมาก่อน
อย่าไม่ไม่ ไม่ไม่ ไหนลองสองน้องหน่อยดิอู้อู้ฆาตกรอยู่อู้ my god เราอยู่กันแต่สามคนเหลือกับคุณหมาใช่ปะคุณหมาชี้มีดอ่ะ
อุ้ยเหี้ยมาแล้ว มันเอ้ยมันไม่ใช่เจฟมันคือฮิดเด้น
ฮิเดนหรอมันใส่ skin กูเลยไม่รู้นึกว่าเจ๊
พับ
มันกระโดด
พับ พับไปเรื่อยก่อนตอนนี้ พยายามใช้ไม้กันไปก่อน วนยาว อุ้ยมันโดนได้ไงวะ
มันอ้อม
โอระยะแม่ง ห่างกันสองเมตรมันยังตีกูโดนมีดก็สั้น
มีหมาใกล้ปั่นเสร็จแล้ว
พี่หมาปั่นเร็วๆรีบปั่น จ้า หมาจะทำอะไรเอ้ย
พี่หมาเขาแทง
เอ้ยเอาดี มีการขัดว่ะ พี่หมามีการขัดเอ้ยกูจะเฟสสองแล้ว
เจ๋งพี่หมา อ่ะ
จะเฟสสองแล้วนี่ เฮ้ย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  อ้าวพี่หมาทำไมทำอย่างนั้นล่ะ เรียบร้อยพี่หมา
มาแล้วพี่หมาพี่หมา เปิดออกให้ได้นะ หนึ่งได้แล้วก็ถึงแล้ว
มันมาไวด้วยไงเอ้ยเรียบร้อยรอดดิ
อยู่คนละทางเลย
อืม
อ้าว อ้าวแบบนี้รอดใช่ไหม
รอดรอดรอดแบบนี้เรียบร้อยชนะ
อ้าวเรียบร้อยชนะ เอ้ เอาละครับขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่สนุกกันเลยครับ ก็อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ อยู่กับผมเป็นนานๆนะ